สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Matchpoint ประจำวันพฤหัสบดีที่
เฮ้ยเริ่มมาก็ตลกแล้ว
สิบห้าพฤษภาคม
ครับ
ที่ไหนเรา สิบห้า กุมภาพันธ์นี่จะบ้าแล้วจะรีบไปไหน
กุมภาพันธ์ ก็ผ่านวัน วาเลนไทน์มา
ครับผม
สดๆร้อนๆคุณนี่ มีของขวัญอะไรให้ภรรยาบ้าง
มีเมื่อวานผมเซอร์ไพรส์ภรรยาชนิดที่ภรรยาก็ไม่คิดว่าจะให้
อ่า เป็น
คือปกติเนี่ยก็จะเป็นคนแบบว่าไม่ได้ให้ความสำคัญจะคิดว่า
ไม่พอเริ่มอายุเยอะแล้ว
อายุเยอะแล้วโอ้โหสิบห้า
ใช่
ปี สิบแปด ปีจะมา หวานเจี๊ยบจ๊ะจ๋าอะไรกันเออ
มันก็ไม่ใช่อาจจะมีของขวัญเล็กน้อยดอกไม้มีไหมไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้
คือปกติก็ไม่ค่อยมีแต่เมื่อวานก็มีบ้างไงเมื่อวานนี่ก็ในหมู่บ้านอะปกติกลุ่มไลน์หมู่บ้านมันจะมีคนขายของเคยไหม
อ่า
เหมือนไลน์คอนโดเวลาคุณอยู่คอนโดก็จะมีแบบเฮ้ยคนนี้ใครในคอนโดขายนั่น
อุดหนุนการขายข้าวขายอะไรอ่า
ขายนี่เป็น market นา marketplace ของคอนโดคุณของผมในหมู่บ้านก็มีไง
ครับ
ก็มีคนในหมู่บ้านเขาขายดอกกุหลาบดอกเล็กๆดอกละสิบห้าบาท
อ่า เฮ้ยก็อุดหนุนสิ
ผมก็สั่งมาแปดดอกทำไมถึงต้องเป็นแปด
ครับ
แปดนี่มันเป็นเลขเป็นเลขหนึ่ง
เลขมงคล
เลขคู่สองเป็นเลขมงคลแปดนี่มันคือ
อ่า
infinity
ครับ
ไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่มีที่สิ้นสุด
เหมือนความรักของผมกับเมียที่จะไม่มีที่สิ้นสุด
เฮ้ย
ถ้าสิ้นสุดเมื่อไหร่กูโดน
<laughs> ใช่ใช่ชีวิตชีวิตอาจจะสิ้นสุด
<laughs> มัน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 ต้อง infinity
ชีวิตชีวิตสิ้นสุด
มันไม่มีที่สิ้นสุด
สิ้นสุด
มันสิ้นสุดไม่ได้ มันสิ้นสุดไม่ได้
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าคุณให้เป็นเลขแปดก็คือไม่มีที่สิ้นสุดแต่เมื่อ
อ่า
อ่าเมื่อคุณทำตัวไม่ถูกต้องคำว่าไม่มีจะหายไปมันจะมีแต่คำว่าสิ้นสุด
นะผมก็เลยให้ภรรยาวางไว้ที่บ้านแล้วก็เขียนโน้ตเล็กๆ
ดอกกุหลาบไป อ่า
เอาไว้ว่า Happy Valentine Day The Giant
กลับมาน้ำตาไหลเลยใช่ไหม
น้ำตาไหลเลยภรรยา
เข้าบ้านไม่ได้ลืมกุญแจ
ไม่อา เข้าไปแมวกลับนะครับน้ำตาไหลเลย
<laughs> เลย ผมเมื่อวานผมให้ไปดอกหนึ่งแต่โกรธกันจนถึงทุกวันนี้
อ๋อกุหลาบเหรอฮะ ทำไมล่ะฮะ
หน้าวัวให้ดอกหน้าวัว
ดอกหน้าวัวให้ดอกหน้าวัวคุณไปโดนภรรยาต่อยก็บุญแล้วครับ
ผมอันนี้เรื่องจริงนะผมเซอร์ไพรส์ผมซื้อ iPhone ให้เขา
เอ้ยสุดยอดว่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาว่าพิมพ์ตัวคือโทรศัพท์ไม่ค่อยใช้งานนะชอบอ่านแชทกับดูพี่จองอะคันเล่น
อ่า
แล้วกอไก่พิมพ์ไม่ได้เวลาจะไลน์หาผมก็บอกว่า ส่งเป็นภาษาเสียงเธอช่วยพิมพ์กอไก่หน่อยพอดีจะแชทกับพี่คนหนึ่งไม่มีกอไก่พิมพ์ไม่ได้กอไก่เลขสามผมก็เลยซื้อให้
อ่า อ่า ทำไมโทรศัพท์ไม่มีกอไก่ฮะ
ไม่พิมพ์กอไก่ไม่ได้มันหน้าปัดมันเสียไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ผมก็เลยวางนี่นะภาพนี้นะ iPhone อย่างนี้นะ
เออ
แล้วก็วางจานอ่าวางจานข้าวไว้ด้านบนผมก็แกล้งเขาบอกว่า
เออ
เฮ้ยเธอ เอาจานข้าวไปเก็บให้หน่อยสิ่งที่ผมได้กลับมาประทับใจสุดๆทำไมเก็บเอง
เออ อะไรครับ อ้าว แทนที่
สักดอกแรกนะไม่เก็บเองก็นอนอยู่ตรงนั้นผมบอกก็จะเซอร์ไพรส์ให้มาเก็บไงสักพักผมบอกเธอเก็บให้หน่อยสิ
เออ อา จะเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์
โหนี่แก่ตัวไปเนี่ยเป็นอัมพาตเนี่ยฉันต้องดูแลเธอเนี่ยฉันไม่เอาเลยนะสองช็อตช็อตที่สอง
โอ้โฮเหรอโอ้โฮเหรอ ๆ
ช็อตที่สอง
โอ้ภรรยาคุณโหดใช้ได้เลย
ช็อตที่สาม
ช เออ ต่อเลย ยังไงครับ?
อ่ะเดี๋ยวไปบอกเออนะเดี๋ยวหยิบนะกะว่าหยิบแน่นอนหยิบจานนี่ภาพนะหยิบจานออก
เออ
iPhone อยู่ล่างนะใส่ถุงหยิบ
อะฮะ
แล้วไปเลย
เหรอไม่ได้ดู
ไม่ดู iPhone
ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่ดู iPhone
โอ้ เซอร์พงเซอร์ไพรส์ไม่มีเลย
เซอร์ไพรส์ไม่รู้ สุดท้ายก็ให้
ต้องเอา เอ่อ ยื่นเอามือให้
ใช่แล้วก็ข้อกำหนดก็คือเลิกบ่นหนึ่งอาทิตย์
อ๋อ
ผมสามารถจิกหัวใช้งานได้หนึ่งอาทิตย์
เฮ้ย ดีใจด้วยเป็น
ดีใจด้วย
หนึ่ง อาทิตย์ที่ต้องทุ่มเงินไปร่วม สามหมื่น บาท สี่หมื่น บาท
แต่อาทิตย์ที่สองคุณก็อาจห้ามหันหลังบ้านผมเนี่ย
ครับผม
ห้ามหันหลังไม่ใช่ว่าเหลียวหลังแล้วเจอผีไม่ใช่นะ
เออ โดนร่วงเลยอะ ร่วงเลยอะ
โดนหวดโดนหวดนะแต่มีโอกาสที่จะล่วงคนหนึ่ง
อา คนที่จะร่วงก่อนคุณปาล์มเนี่ยก็คือโทมัสทูเคิล
ก็คือโทมัสทูเคิล
หลังจากที่พาเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกไปแพ้ลาซิโอก่อนหน้านี้เนี่ย
สิบนาทีแรกไม่มีอะไรเลย
แพ้ทางไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นในบุนเดสลีกายับเยิน
สามศูนย์
ศูนย์สาม
แต่หลังจากนั้นน่ะ ซี อี โอ ของบาเยิร์นออกมาบอกว่าเฮ้ยตำแหน่งยังปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อา ครับผม
แต่ว่าเมื่อวานนี้ไปแพ้ลาซิโอโดยที่โอกาสยิงถึงสิบเจ็ดครั้ง
ไม่เข้ากรอบเลยสักครั้ง
เขาบอกว่าเป็นโอกาสยิง shot attempt เนี่ยนะมากที่สุดโดยที่ไม่ได้ประตูนับตั้งแต่ปี สองพันสาม สองพันสี่
เป็นสถิติที่ย่ำแย่เลยนะ ตอนเนี้ย อืม ครองบอล หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ยิง สิบ ครั้ง ไม่เข้ากรอบเลย แล้วยิงประตูไม่ได้ใน สอง เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปี แพ้ในเกมลีก ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมครั้งแรกในรอบ
ใช่
สิบเอ็ด ปี แพ้ทีมอิตาลีในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปีปกติเจอทีมจากอิตาลีเนี่ยต่อให้เก่งกว่าลาซิโอเนี่ยจะยูเว่มิลานอะไรมาเนี่ยอินเตอร์มาเนี่ยบาเยิร์นไม่เคยแพ้
ไม่น่าเชื่อนะไม่เคยแพ้เลยนะ แต่แพ้ลาซิโอเมื่อวาน
นี่ลาซิโอซึ่งเอาเอาตรงๆไม่ได้ว่าดีเท่าไหร่ในฤดูกาลเนี้ย
ใช่
ก็ดันแพ้โดยที่แพ้จากการที่ดาโยอูปาเมกาโน ไปย่ำใส่ทางด้านของอ่าไอแซคสันซึ่งเป็นกองหน้าของลาซิโอ
อ่า
แล้วผู้ตัดสินเนี่ยให้ใบแดงอูปาเมกาโนด้วยเสียจุดโทษเสีย ผู้เล่นไปคนหนึ่งชิโร่อิมโมบิเล่สังหารประตูชัยให้ลาซิโอชนะไปนี่ยังดีนะเพราะว่าโดนตั้งแต่นาทีที่หกสิบเจ็ดหมายถึงคุณโดนใบแดงเหลือสิบคนแล้วก็เสียประตูตั้งแต่นาทีที่หกสิบเจ็ดลาซิโอก็ไม่คมไม่ไม่ดีเองอ่ะ
ใช่ปีนี้ไม่ดีลาซิโอไม่ดีเลย
ไม่ดีคือถ้าเปลี่ยนจากลาซิโอเป็นทีมอื่นอ่ะผมว่าบาเยิร์นไม่โดนลูกเดียว
โอ้โห เป็นยูเว่อะเอาแค่ยูเว่แล้วกันช่วงนี้วลาโฮวิชกำลังมาด้วย
เออ ถ้าเจออินเตอร์คุณตายนะ
โอ้โห ใช่เจอเลาตาโรมาติเนส
ถ้าเจออินเตอร์แล้วคุณเข้าอีหลอบนี่คุณตายนะ
นี่ยังดีนะผมว่าผมว่าทูเคิลจงใจประคองแพ้แค่ลูกเดียวแล้วกลับไปเล่นในบ้านต่ออย่าลืมนะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่มีเรื่อง
อ่า ครับ
away goal นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจบนัดหน้าบาเยิร์นชนะ
ครับ
สองหนึ่ง ก็ต้องต่อเวลา
อ่า
อ่ายังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่
คราวนี้มันมีปัญหาต่อเนื่องหลังจากที่บาเยิร์นเนี่ยแพ้มันก็มีแฟนบอลนะอ่าไม่น่ารักนิสัยไม่ดีกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ไปโพสต์ต่อว่าไดโยอุปเมกาโนคนที่ทำให้ทีมแพ้จากการเสียจุดโทษโดนใบแดง แล้วมันมีถ้อยคำที่ไปเหยียดผิวอุปเมกาโนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งของบาเยิร์นก็บอกว่าจะไม่ปล่อยผ่านต้องประนามแฟนบอลเหล่านี้คือต่างประเทศเนี่ยไอ้คำว่าประนามเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการลงโทษแบบหนึ่ง
ครับ
มันก็คือประนามก็คือด่าแหละพูดภาษาสวยๆก็คือประนามก็คือด่าพวกแฟนบอลพวกนี้ว่าแบบมันคือเป็นพวกที่ไม่เข้าท่ามันมันมันไม่ได้เรื่องเป็นนักเตะอ่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจะทำ
อ่าถูก ไม่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ไม่สามารถยอมรับได้
นี่ จังหวะเนี่ยที่
โดนใบแดง
อุปเมกาโนไปฟาวกุสตาฟอีซักเซน
ผมว่ามันเข้าพรวด
มันเข้าพรวด
เข้าพรวด
แต่เนี่ยตอนหลังเนี่ยมันต้องมันคือมันมันไปโทษอุปเมกาโนก็ไม่ได้นะมันต้องโทษคนจัดตัวอย่างช่วงนี้มาเทสเดลิกไม่ได้เล่นเลยทั้งๆที่ก่อนนะนี่ก็ฟอร์มไม่ได้ขี้เหร่คิมมินแจเนี่ยผมพูดตรงๆนะตั้งแต่ย้ายจากนาโปลีไปอยู่บาเยิร์นเนี่ยฟอร์มหลุดไปเยอะนะ
ใช่ อืม
เมื่อวานไอ้ลูกมีลูก
อัลฟองโซเดวิสก็เจ็บ
ไอ้ที่กระโดดหวดวืดอะ
เออแต่กลับมาจากเอเชียนคัพอ่ะ คือตอนเล่นผมมีกับบรรยายบาเยิร์นนะตอนก่อนจะไปเอเชียนคัพอ่ะ ดูเหมือนเขาจะพยายามเล่นแบบเหมือนตัวเขาเป็นแกนนำอ่ะ ซึ่งทำได้ดีประมาณนึง แต่ว่าเหมือนกับอูปาเมกาโน่กับคิมินแจมันจับคู่กันทนแล้วมันไม่ลงตัว
มันไม่ลงตัว
ก็เอาก็ถึงไปเอาอีริกไดเออร์มาเล่นอ่ะเกมเลเวอร์จับเล่นหลังสามอีก ซึ่งไม่เป็นธรรมชาติของบาเยิร์น
ยับอีก
ใช่
นะฮะ
อ่าเนี่ยแฟนบอลก็เข้ามาตำหนิ แล้วก่อนหน้านี้อูปาเมกาโน่ก็เคยเจอคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้มาแล้วเหยียดผิวตอนที่ฝรั่งเศสพลาดแชมป์โลก
อืม ครับ
แล้วก็ฟอร์มไม่ดีในเกมที่เจอแมนซิตี้ เจอแมนซิตี้คุณว่าฟอร์มจะเป็นยังไง มันก็มีโอกาสที่ฟอร์มจะหลุดแหละ
คือ กองหลังอย่างโอปาเมกาโน่เนี่ยเจอพวกกองหน้าพิ้วๆอ่ะเขามีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ เพราะเขาตัวใหญ่
พูดตรงๆเขาตัวใหญ่เขาช้าเผื่อว่าเขาได้เรื่องของบางบางจังหวะทางบอลความแข็งแกร่ง
ใช่เขาตัวใหญ่ ทางบอล ถูกต้อง
นอกจากอุปเมกาโน่เนี่ยคิงส์ลีย์โกมองมาติสเตลนี่ก็เป็นสองนักเตะ
โอ้โหก็คือโดนหมดอะ
ของบาเยิร์นที่เคยโดนแฟนตัวเองเนี่ยนะเหยียดผิวหลังทำผิดพลาดมาแล้ว
ครับ
เนี่ย
อันนี้ต้องโดนต้องโดนลงโทษ
ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรแต่ว่าพูดตรงๆนะเรื่องเนี้ยฝรั่งเนี่ยพวกคนผิวขาวเนี่ย
ไม่หายนะ
เขาไม่หาย
แก้ไม่หาย
เขาแก้ไม่หายมันเป็น
รณรงค์กันไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้ว
มันเป็นดี เอ็น เอ มันเป็นสิ่งที่มันฝังรากลึก
ถูกต้อง
กับฝรั่งผิวขาวบางคนบางกลุ่มจริงๆนะ
ใช่ บางกลุ่ม บางกลุ่ม
เราไปต่างประเทศมาผมก็เคยโดน
ผิวเหลือง พวกผิวเหลือง
ผมก็เคยโดนเราคนเอเชียเนี่ย
ใช่
yellow อย่างเราถ่ายรูปกันอยู่ทีก็จะมีฝรั่งมาทำบ้าๆบอๆอยู่ข้างหลัง
อ่าทำแบบไม่ให้เกียรติเราอะ
ไอ้พวกพวกฝรั่งน่ารักเนี่ยก็เยอะก็ครึ่งๆอ่ะอย่างฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทยที่น่ารักน่ารักทำตัวดีๆก็เยอะ
ใช่ มี
ไอ้ฝรั่งประเภทที่แบบเหยียดเยอะผมเนี่ยเคยไปเชียร์สโมสรแห่งหนึ่งซึ่งเป็นทีมโปรดของผมที่อังกฤษผมเนี่ยขนาดไปอยู่ฝั่งทีมเยือนนะวันนั้นอะทีมโปรดผมเนี่ยไปเยือนทีมคู่ปรับสำคัญ
อ่า รู้แล้วแหละทีมไหน
ผมเนี่ยก็ไปอยู่ทีมเยือนผมก็ใส่เสื้อทีมเดียวกับพวกเขาไปเชียร์แต่เราต่อให้ใส่เสื้อเป็นแฟนบอลทีมเดียวกับเขามันก็จะมีฝรั่งบางคนก็ตะโกนเหยียดผิวด่าเรามาแต่ที่มันน่าชื่นใจหน่อยก็คือ
อืม
อีก หกเจ็ด คนที่เป็นกลุ่มเพื่อนเดินมาขอโทษทีหลังว่าแบบ
อืม
เฮ้ย
ก็ยังดีนะ
ไอ้นี่มันเป็นคนแบบนี้แบบนี้นะเพื่อนคนนี้ผมมันเป็นคนแบบเนี้ย
อ่า
ไอ้คนนี้มันเป็นคนแบบเนี้ยแต่พวกไอไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
อืม
เออมันมีคนมันมีหลายประเภทนะเฮ้ยไอ้พวกไอแบบไม่ใช่คนเหยียดผิวนะอยู่เอ้ยกูอยู่มาเชียร์ทีมนี้เฮ้ยเราคือพวกกันนะมันมี
ก็ยังดีนะ ก็ยังดี คนมีหลายประเภท อ่าแต่ถ้าคุณโทรใส่เสื้ออีกทีมนึงอะโดนแน่นอน
โดนแน่นอน
โดนแน่นอนโดนประเด็นแน่นอน
โดนแน่นอน โดนแน่นอนอ่ะวันนี้ผมใส่เสื้อปารีสแซงต์แชร์กแมงมาเพราะว่านะเมื่อวานเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เปิดปาร์คเดอะแปรงเอาชนะเรอัลโซเซดัดสองประตูต่อศูนย์โดยที่ประธานเป้
ครับ
คิลิยันเอ็มบัปเป้นั้นเนี่ยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมทำประตูนาทีที่ห้าสิบแปดจริงๆจะยิงสองลูกด้วยมีอีกลูกหนึ่งเขากดชนคาน
ครับ ใช่
นะแล้วก็อีกลูกหนึ่งเนี่ยแบลลี่บาโคล่าตัวนี้ดีคุณ
ตัวนี้จากลียง
นาทีที่เจ็ดสิบคุณเห็นลูกที่มันยิงที่มันที่มันโซโล่ไปยิงอ่ะเฮ้ยตัวนี้ดีมากเลยว่ะ
โอ้โหสุด แล้วลูก ดูดวลเดี่ยวต่อเดี่ยวนะ ตัวตัวนะ แบบใครจะจี้หาเขานะ ในลีกเอิงอ่ะ ผมเคยบรรยายไปเชตัวตัวดีมากอ่ะ ไม่แปลกที่ลองดาวโคโลมัวนี่กอนซาโลรามอสเป็นตัวสำรอง
คือปก สำรองเลย ก็ปกติ line up เราดูเฮ้ยเมื่อคืนนั่งแบบจะดูเฮ้ยทำไมลองดานโคโลมัวนี่ไปไหนปกติเราคิดว่าสามตัวบนของเปเชเนี่ย
อ่ะ
มันต้องเป็นพี่เป้นะมันต้องเป็นลองดานคัวอ่าเมอุสไอเดเบเล่แล้วก็ลองดานโคโลมัวนี่
อ่ะ แล้วก็อาเซซิโออีกตัวหนึ่งก็ support
ปรากฏมันกลายเป็นแบดลี่บาโคล่าผมก็ทำไมเอาแบดลี่บาโคล่าหรือว่าคิดว่าไอ้มันโซซิดัดมันฟอร์มไม่ดีช่วงนี้
อ่าอ่าที่ไหนได้โอ้โห
โหผมเห็นเด็กนี่เล่นแล้วโอ้โหเหมือนไอ้ซาแอร์เอเมรี่เนี่ย
โอ้โห นี่สิบแปดเด็กสิบแปดเอง
โหเด็กมหัศจรรย์ wonderkid คือเนี่ยประธานเป้นี่คือตัวพ่อของเด็กมหัศจรรย์ wonderkid ฝรั่งเศส
ครับ
ตามมาด้วยซาเอโอซาเอเมรี่นี่รุ่นน้องด้วยเพราะว่าแบลลี่บาโคล่าเนี่ยอายุมากกว่าแต่มันมาจากลียง
ใช่ ใช่แบลลี่บาโคล่าประมาณยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ใช่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อ่าแล้วก็มาต่อซาเอเมรี่โอ้โหเมื่อวานนี่มันดองเด็กดองเด็กเก่งไว้เยอะเหมือนกันนะไปเชอ่ะ
ใช่ใช่ถูก แล้วก็จริงๆอะตัวที่แบบไม่ได้ใช้นะ กอนซาโล รามอสนะฮะ
เออ
หรือจะเป็นไอ้ตรงกลาง <coughs> ยังมีอูกาเต้ พวกนี้อายุน้อยหมดเลยนะอูกาเต้ที่เพิ่งย้ายมา
ครับ สถิติที่น่าสนใจเนี่ยเอ็มบัปเป้ทำไปแล้วสี่สิบสี่ประตูจากการลงเตะหกสิบแปดนัดใน ยู ซี แอล แซงหน้าลาอูกอนซาเลสตำนานดาวยิงเรอัลมาดริดไปแล้วนะราอูเนี่ยทำไว้สี่สิบสามประตู
อันนี้ต้องคืออายุไม่เกินยี่สิบห้าปีนะ
ในตอนอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีกลายเป็นผู้เล่นอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีที่ทำประตูได้มากที่สุดอันดับที่สองในประวัติศาสตร์เพราะอันดับหนึ่งเนี่ยยังเป็นเลโอเนลเมสซี่
ก็ต้องให้เขา
ที่ทำไว้ก่อนอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีห้าสิบเก้าประตูแซงยากพูดตรงๆแซงยากสถิติเมสซี่เนี่ยแซงยากแต่ตอนนี้ลาอูโดนแล้ว
ใช่ อืม ครับ
นอกจากนี้เอ็มบัปเป้ยังมีส่วนร่วมโดยตรงกับการได้สามสิบแปดประตูจากการลงสนามสามสิบนัดในทุกรายการนี้โดยทำสามสิบเอ็ดประตูเจ็ดแอสซิสต์มากที่สุดในบรรดาผู้เล่นห้าลีกใหญ่ยุโรปสุดจริง
นี่คือสถิติออปต้าเมื่อวานนี้ก็คือ โอ้โห สถิติเยอะยิงทิ้งท้าย ซัมเมอร์นี่ไปแน่มาดริดดูทรงแล้ว
ใช่ก็คงอยากจะ ดูแล้วนะเขาคงอยากจะล่ำลาแฟนเปเอสเชให้สวยด้วยการเอาถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้แฟนเปเอสเชเราจะได้ว่าเฮ้ยต่อไปนี้เราไม่มีอะไรค้างคากันแล้วนะ
ใช่ เพราะก่อนหน้านี้จำได้ไหมเหมือนมีงอแงทะเลาะกับนัสเซอร์เอลเคเลฟี่แล้วก็โดนนั้นโดนแฟนเปเชด่ากันละงมจะไม่เล่นโดนปรับสุดท้ายกลับมาได้แล้วก็เนี่ยผมว่าอย่างที่คุณโทนบอกคือพยายามจะใช้ผลงานในการพิสูจน์ตัวเองในซีซั่นสุดท้ายอะต่อผมว่าต่อให้ไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปให้ไกลที่สุดผลงานยอดเยี่ยมยิง
อ่า อ่า
หกสิบเจ็ดสิบ ลูกแฟนก็อาจจะประทับใจก็ได้แต่อยากจะปิดท้ายกับแชมเปี้ยนลีกให้ได้ผมเชื่อว่าอยากให้ได้
อ่า อยากจะปิดท้ายท้ายสวยๆเพราะไอ้แชมป์ลีกเออกับเฟรนช์คัพเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องได้
โอ้พอแล้ว พอแล้ว
มันมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ก็ไม่ได้นี่คือล้มเหลวอ่ะ
คนบอกว่าเอาแชมป์ลีกเอิงสองสมัยมาแลกแชมเปี้ยนลีกก็เอานะ
อืม
สองสมัยเลยนะเอามาแลกแชมเปี้ยนลีกก็เอา
ใช่ อ่ะมาต่อที่กราฟิกนักเตะ
สวยไหมดูสิ
ที่ยิงสิบลูกในรอบน็อกเอาท์ ยู ซี แอล
ใช้ได้ไหมถือว่าเต็มสิบเต็มสิบประมาณเท่าไหร่
ตั้งแต่ฤดูกาลสองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบถือว่าทำได้สวย
แปด
ทำได้สวย
คือ คือจะเอาแหละ
น่าจะเอาไปใช้ต่อคือจะใช้ในรายการนี้รายการเดียวเนี่ย
<laughs> มันก็จะเปลือง
มันเสียดาย
มันมันดูจบรายการสามทุ่มครึ่งจบปุ๊บมันก็ไม่มีอะไร
เออ ออกไปแล้วเนี่ยฝีมืออย่างนี้ทำไปก็ต้องไปใช้ในเพจอื่นต่อ
ก็เป็นเพจของ
เช่นเพจ โทนคุงและปาล์มพระสิทธิ์นั่นแหละ
<laughs> ครับ บางทีก็ทำบ้างไม่ทำบ้างปามก็ลืมทำบ้างพอโหลดนานๆก็ไม่เอา
บางที บางทีเขาให้ไปก็ไม่ได้ใช้นะลืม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 
อ่าลืมลืมนะฮะก็เป็นกราฟิกหลังจากจบ ยู ซี แอล สิบหก ทีมนัดแรกของสัปดาห์นี้โดยเดอบรอยทำหนึ่งประตูให้แมนซิตี้ชนะโคเปเฮเกน สามหนึ่ง โคเปเฮเกนนี่พักไปประมาณสองเดือน
เขาปิด
มันหยุดบรีกหยุดลีกให้
ปิดช่วงหน้าหนาวเพราะว่าเดนมาร์กมันสแกนดิเนเวียมันประเทศแดนหนาว
ใช่เดอบรอย มันหนาว คนบอกว่าอุ้ยทำไมคนชอบมาถามแมนยูทำไมแพ้โคเปเฮเกนได้โอ้โหตอนนั้นโคเปเฮเกนกำลังเข้มเลยผมบอกผมบรรยายเกมนั้นอยู่นะก็เดอบรอยเป็นหนึ่งในนักเตะที่นะหนึ่งในสี่ที่ยิงได้อย่างน้อยสิบประตูในรอบน็อกเอาท์ ยู ซี แอล นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ
ครับ
คนที่ชอบยิง ยู ซี แอล มากสุดเดาไม่ยากนั่นแหละก็คือคาริมเบนเซม่า
ล่อไปสิบเจ็ดประตูนะฮะ
ชอบยิงนะฮะเดอบรอยนี่ก็ยิงเยอะนะ
อ่ะมาดู อีกหนึ่งเรื่องราวที่จะต้องเล่าขานกันในวันนี้คือยูโรป้าลีกรอบเพลย์ออฟนะคืนวันพฤหัสบดีที่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็คือคืนนี้
มาดูโปรแกรมกันหน่อย ครับ
นี่ฮะตอนอ่าเที่ยงคืนสี่สิบห้านี่มีอยู่สี่คู่เฟยนูร์ดเจอโรม่ายังบอยเจอสปอร์ติ้งลิสบอนกาลาตาซารายเจอสปาร์ตาปรากชัคตาโดเนตเจอโอลิมปิกมาร์เซย
คือสี่สิบห้า อืม อ่านใหม่ที่หลังโรม่ายังอะไร
ยังบอยเบิร์นไง
ยังโอไม่มีเหรอโอ้ยโอ้ยลือโอ้ยโธ
ยังโอ้ยยังโอม่ ไม่รีบเวลามัน
อ่า
ไม่เห็นเหรอมันนั่งเอาเวลามากดดันเราอ่ะ
เออมันรีบมันรีบ อ่านึกว่าจะมี
มันเอาเวลามากดดันเราเราต้องรีบไป
มีพี่หนุ่มด้วยพี่หนุ่มพี่หนุ่มกะลา
ตามไม้เนมอีดกะลาเรากลับมามาอีกแล้วนั่นนะฮะตีสามมีเอซีมิลานกับแลนส์ลองกับไฟบวก
ครับ แหมนึกว่าปล่อยผ่าน
เบนฟิก้าเจอตูลูสแล้วก็บราก้าเจอคาราบักนะฮะ
อ่าคาราบากนี่พี่แอดนำทัพ
อันนั้นคาราบาว
ครับ
คาราบักแดงคาราบักแดงขอยืนหยัดเชิดชู
แดงคาราบากแดง
ไปที่เรื่องของหงแดงดีกว่าจะคาราบักแดงอะไรล่ะบ้าบอในศึกคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศ
อ้าว ไม่แก้ตอนนี้ได้ศึกคาราบักสักหน่อยเดี๋ยวแก้กันเออศึกคาราบักครับกับทีมคาราบาว
ช่างมันเถอะ ครับผม คาราบาวครับรอบชิงระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีเชลซีของคุณปาล์มช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีส่วนลิเวอร์พูลรอบชิงวันนั้นยี่สิบห้า
โธ่ ฟอร์มดีตอนไหน
กุมภาพันธ์จะไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คุณบอกฟอร์มไม่ดีตอนนี้ล่าสุดก็ชนะพาเลซ
เจ็บเข่า นาทีเก้าเอ็ด
บุกไปชนะวิลล่าหลังๆนี่ฟอร์มดี
เก้านาทีเก้าสิบ แพ้วูฟคาบ้านนะ
เฮ้ย
นะล่าสุดเทรนต์เจ็บเจ็บเข่าคือเป็นอาการเดิมจากการที่เจอกับอาร์เซนอล
ครับ
ในเอฟเอคัพรอบสามแล้วก็มาเจ็บจากเกมนัดล่าสุดที่ชนะเบิร์นลี่หายไม่ทันเมื่อเช้าข่าวล่าสุดยืนยันอีกนอกจากเทรนต์แล้วโดมินิกโซบอสไลครับเจ็บ แฮมสตริงน่าจะเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเทรนต์โซบอสไลอาจจะเล่นไม่ได้ เดือดร้อนแน่นอน
เดือดร้อนเดือดร้อน
แต่ว่าลิเวอร์พูลก็มีคอนนอร์แบรดลี่ไงแบ็คขวา
อืม
นะฮะซึ่งน่าจะเล่นได้แล้วก็โจโกเมสก็ยังเล่นได้อยู่นะครับอ่ะก็นัดชิงนะยี่สิบห้านะ
ส่วน ส่วนเรื่องราวที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับลิเวอร์พูลแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่สุราษฎร์ธานี
บ้านเรา ทำไมครับ
อารินดาก๋วยเตี๋ยวเรือซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกาศถ้าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมจะปิดเอ่อจะเปิดร้าน
กินฟรี
นะ คือบางทีเรานึกว่าจะปิดร้านก็คือปิดร้านฉลองอะไรเงี้ยเปิดแต่ว่าเปิดร้านให้กินฟรีตลอดทั้งวันโดยมีแคปชั่นระบุว่า
อืม
ส่งท้ายให้กับเจอร์เก้นคล็อปมาเอาใจช่วยหงแดงกันหนึ่ง ทานเมนูก๋วยเตี๋ยวฟรีไม่อั้นยกเว้นเมนูหมูคุโรบุตะและเมนูเนื้อวากิว
<laughs> แพงแพงอันนี้แพง
อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้
ไม่ได้อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
สองเฉพาะทานที่ร้านเท่านั้น
บางคนหัวหมอกลับบ้าน
บางคนไม่จะมาเอากลับบ้านไม่ได้นะอย่ามั่ว
เออ
เขาให้ถือว่าถ้าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เขาส่งเจอร์เก้นคล็อป ก็ถือว่าใจถึง
อ่าแล้วก็จะโฆษณาด้วยนี่ถือว่าเป็นเรื่องโอ้นี่เขาร้านบรรยากาศติดริมน้ำ
อ่า โอกาสเป็นว่าจาก ร้านเนี่ยที่ไม่มีคนรู้จักมักจี่สักเท่าไหร่อ่ะอย่างน้อยก็ออก Matchpoint ละ
ใช่
ออก
โอ้ยออกสื่อเยอะคุณโทน
อาจจะออกหลายรายการ
ออกหลายรายการก็เป็น
เออแต่ร้านเขาสวยนะ
ติดริมน้ำเลย
เออร้านสวยมากเลยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่วิวดีมากเลย
ใช่
นะฮะ
อ่ะก็เดี๋ยวเราคงไปทานแหละไปทานฟรีด้วยแต่อยู่สุราษฎร์อ่ะ
ครับ เอาครับใครจะไปก็ไปนะครับ
<laughs> ตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่
ไม่ใช่เผื่อเอา
ห้าพันคนที่สุราษฎร์
ถ้าคุณไปเนี่ยคุณก็อย่าไปเที่ยวไอ้คุณก็อย่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเฉยๆสิ
ก็แวะไปที่อื่นด้วย
คุณก็ไปเที่ยวสุราษฎร์ด้วยสุราษฎร์มีอะไรเที่ยวตั้งเยอะแยะ
หอยหอยกินหอยไปกินหอย
เออเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
เฮ้ยคุณจำได้
จำได้สินะฮะอันนั้นสุราษฎร์หรือนครราชสีมานครศรีธรรมราช
ครับ สุราษฎร์ สุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์
สุราษฎร์สุราษฎร์ถูกแล้วนะที่ผมท่องเมื่อกี้
รวมรวมไปหมดเลย
ไม่ได้
รวมไปหมดนครศรีไม่มีหอยใหญ่ไข่แดง
ที่ไหน เอาไม่มีนะ
ครับครับ
สุราษฎร์สุราษฎร์น่าไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับช่วงหน้า
ใช่ ครับ
มาดูเรื่องราวของโรนัลโดเล่น
เอานัสเซอร์
เล่นสโมสรครบรอบ หนึ่งพัน นัดแล้ว
อ่าถูกต้อง
นะติดตามช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ครับ เอากลับมาติดตาม Match Point กันต่อในช่วงที่สองนี้นะฮะ
ครับ
อย่างที่เกริ่นไว้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดนี่แกเล่นครบ หนึ่งพัน ในระดับสโมสรโอ้โหน้อยคนที่จะทำได้นะ
โอ้โหพันนัดแล้วนะ พันเกมนะ
ล่าสุดยิงช่วยให้อัลนาเซอร์บุกไปชนะอัลฟายาในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกของโซนอาหรับเขา
ครับ
ดาวเตะวัย สามสิบเก้า ปียิงได้ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด นี่ฮะลูกนี้ทำให้อัลนาเซอร์บุกชนะอัลฟายาใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกคุมความได้เปรียบไว้ก่อนก่อนที่จะกลับไปเล่นที่บ้านก็คือเอาเอาเอาอักวาลพาร์คนะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ก็ยังแบ่งตอนนี้ในโซนของฝั่งตะวันออกตะวันตกก็ยังแบ่งอยู่นะ
ครับ
อย่างในตะวันออกบ้านเราก็ทรูแบงคอกเป็นหนึ่งเดียว
อืม
นะที่ทำการแข่งขันก็เสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปเมื่อวานนี้
ครับผม
นะครับเมื่อวานมีประตูเดียวสองคู่อ่ะก็เนี่ยหนึ่งศูนย์นะฮะกราฟิกอ่ะมาดูหน่อยสวยไหมนะ
ไปดูกราฟิก
หนึ่งพันนัด
สถิติ
เฮ้ยดีอันนี้ดีอันนี้ดีแต่
ลงเล่นโอ้โหดีสวย หนึ่งพันนัดของคริสเตียโนโรนัลโด
ขยายขยายตัวตัวนัดขึ้นมานิดนึงขยายตัวนัดนัดขึ้นมานิดนึง
นี่ หนึ่งพัน นัดเล่นให้สปอร์ติ้งลิสบอนต้นสังกัดแรกไป
เฮ้ยดีเว้ยดี
สามสิบเอ็ด นัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองรอบ สามร้อยสี่สิบหก นัด เรอัลมาดริดสี่ร้อยสามสิบแปด นัด ยูเวนตุส หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นัด แล้วก็อัลนาเซอร์ ห้าสิบเอ็ด นัด
แป๊บๆอัลนาเซอร์นี่จะเล่นเรียกว่าครึ่งร้อยแล้วนะ
อ่า
แป๊บๆนะเร็วมากนะฮะนี่ถ้าอยู่ได้อีกผมว่าแซงเล่นมากกว่าตอนอยู่ยูเวนตุสอีกนะ
นี่ สวยมากอันนี้
หมายถึงสถิติตัวเลข
ส่งมาเลยตอนเนี้ยระหว่างที่นั่งคุมเวลาอยู่เนี่ยให้มันส่งมาให้
ไม่ผมแนะนำเดี๋ยวให้ทีมงานตัดเข้าหน้าแล้วก็ทีมงานคัดท่อนนั้นมาเลยแล้วลงเลยไม่ต้องอ่านใหม่
อืมครับเออก็ดีเหมือนกันนะเอาไปลงเลยเอาไปทั้งท่อนเลย
สะดวกสะดวกสะดวก สะดวกสะดวก
อ่ะมาต่อที่เรื่องราวความวุ่นวายอื้อฉาวในแคมป์ทีมชาติเกาหลีใต้หลังจบเอเชียนคัพมันมีภาพที่อีกอ่าที่ทางโซนเฮืองมินเขาเล่นกับเกมเจอจอร์แดนในรอบรองชนะเลิศแล้วเหมือนนิ้วเขาเจ็บต้องพันพันพันนิ้วลงเล่นน่ะ
แคมป์เกาหลีใต้ พันล็อกไว้อ่ะนิ้วล็อกไว้อ่ะ
พันล็อกนิ้ว ไอ้คนก็มันไปเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเดอะซันสื่อของอังกฤษเขาก็ไปขุดคุยรวมถึงสื่อของเกาหลีใต้เขาก็บอกว่ามันมาจากความวุ่นวายในแคมป์ทีมชาติเพราะว่านักเตะดาวรุ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปเล่นปิงปอง
ชอบอยู่แล้วเดอะซันเนี่ย ครับ คือเขานั่งกินข้าวกันอยู่แล้วทางซองเฮงมินเนี่ยก็เหมือนกับพยายามให้นักเตะค่อยอ่ารวมใจกันมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนกันแต่มันมีบางกลุ่มที่รีบลุกจากโต๊ะกินข้าวเพื่อจะไปตีปิงปอง
เออ ใช่ก็คือ
แล้วมันจะมีแมตช์สำคัญกับจอร์แดนมึงจะไปตีปิงปองอีก
ไอ้ คือเกาหลีใต้เนี่ยฟอร์มก็กระท่อนกระแท่นมาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ซอนทึงมินเขาก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมการนั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยมัน่จะทำให้เชื่อมสัมพันธ์กันทำให้สมัครสมานสามัคคีกัน
ใช
ปรากฏว่ามันก็มีปาล์มพระสิทธิ์แห่งแคมป์ทีมชาติเกาหลีใต้อันเนี้ย ผมน่ะคือซอนเฮืองมิน
<laughs>
ไออีคังอินเนี่ยก็คือคุณปาล์มอ่ะก็
แล้วก็มีซอนยองอูกับจองอูยองนี่ก็คืออะไร
อ่ะคือ อ่า
ก็คือบท
ก็คือลูกลูกหาบคุณก็คือจุนเพนกวิน
อ่า
อ่าจุนเพนกวินกับอ่า
บทสุรเดชได้ได้ปะอ่าใช่
บนสุรเดช นะฮะโดยที่
เขาบอกว่าไปเสียงดังรบกวน
นะ เสียงดังรบกวน
แล้วซอนเขาไปเตือน
เพื่อนๆพี่ๆคนอื่นเขากินข้าวกันอยู่
ใช่
อันนี้ไปตีปิงปองกันดังโหวกเวกก็ปรากฏว่าซนไปเตือนอีคังอิน
คือ แล้วกระชากคอเสื้ออีกทีต่อย
เอออีคังอินกระชากคอเสื้อ
ทีนี้ไม่รู้ว่าภาพมันเป็นยังไงก็เมื่อกี้คุณเปรียบเทียบคุณเป็นอะไรซอนใช่ไหม
อ่า
ผมอีคังอิน
ฮะนั่นแหละ
อ่าคุณกระชากคอแล้วผมต่อยให้ดู
ผมก็เป็นรุ่นพี่นะฮะก็เข้าไปปาล์มเบาๆดิ
ปรากฏปาล์มก็ตุ๊บ
ปาล์ม มันเราก็นึกว่าปาล์มมันจะแบบครับพี่ได้โอพี่โทพี่โทผมขอโทษปาล์มปาล์มเนี่ย
ที่ไหนได้ สวนซุป
คือช่วงเนี้ยปาล์มมันกำลังพีคคือผมเนี่ยอยู่สเปอร์
ครับ
ปาล์มมันอยู่เปเอสเช
ไปเจอ๋ออยู่ไปเจ
นี่เหมือนเหมือนในชีวิตจริงตอนนี้เลยคือผมเนี่ยเป็นกัปตัน
เป็นชีวิตจริง อ่า
เป็นตำนานเป็นผู้สร้างขึ้นมาแหละมันคือรุ่นน้องแต่ตอนเนี้ย
แต่คุณพ้นทหารไปแล้วนะพ้นทหารไปแล้วด้วย
แต่ตอนเนี้ยอ่าแต่ผมชีวิตผมเนี่ยไม่มีอะไรแล้วผมพ้นเกณฑ์ทหาร
พ้นแล้วพ้นทหารแล้ว คือได้เหรียญเอเชียนเกมไปแล้ว
อันนี้คือชีวิตผมเนี่ยเสถียรแล้ว
ใช่
แต่ผมคือพี่ใหญ่ที่ต้องดูแลน้องๆนะไอ้ปาล์มเนี่ยมันคืออีคังอินที่กำลัง
อ่า ผมผม อ่า
มาแรงเลย
เพราะว่าไปอยู่กับเอ็มบัปเป้ซึ่งตอนนี้ผมก็ไปอยู่กับหลายๆที่เอ็มบัปเป้บาโคล่าอ่า
อ่า อ่า อ่าเขามาเลยก็ไป
กำลังพยายามเบียดตัวจริงในทีมอยู่
ไม่รู้ไปเอาความเห้ามาจากไหนก็เลยจะล่อกันซะแล้วสุดท้ายอีคังอินต้องโพสต์ขอโทษผ่านอินสตาแกรมแล้วก็ปรากฏว่าทัวร์เนี่ยลงกันยับเลยนะ
ครับ ใช่ สมควรนะสมควร
ทัวร์ลงกันยับเลยนะ
เพราะอีคังอินก็เป็นนิสัยตอนก่อนนั้นเนี่ยที่เขาอยู่บาเลนเซียอยู่แล้วก็เป็นนักเตะที่เหมือนกับเรื่องของวินัยโดนวิจารณ์มาโดยตลอดตอนนี้เมื่อเมื่อล่าสุดเมื่อช่วงช่วงบ่ายที่ผ่านมาประเด็นคือตอนนี้สมาคมฟุตบอลของเกาหลีใต้เนี่ยมีการประชุมกันและโหวตกันครับว่าอาจจะไม่ต่อสัญญาไม่ไปต่อกับเจอร์เกนคลินส์มันวันนี้เอง
อ่า อ่าวันนี้นะ
ผมเพิ่งติดตามข่าวว่าเจอร์เกนคลินส์มันอาจจะไม่ได้ทำเกาหลีใต้ต่อเดี๋ยวเราติดตามข่าวเร็วๆนี้
อืม อืม
นะครับ
อ่ะมาดูเรื่องราวฟุตบอลหญิงนักเตะฟุตบอลหญิงเนี่ยเขาอาจจะเป็นนักเตะที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมในเรื่องของยอดผู้ชมดังนั้นค่าตรงค่าตัวค่าเหนื่อยเขาก็ไม่เยอะ
อืม ใช่
นักฟุตบอลชายเราตอนนี้เนย์มาร์แพงสุดสองร้อยยี่สิบสองล้านยูโรใช่ไหม
โอ้โห แต่บอลหญิง
นักฟุตบอลหญิงแพงสุดคนนี้ฮะล่าสุดเลยลาเชลกุนดานันจีนักเตะทีมชาติแซมเบีย
ครับ
ย้ายจากมาดริด ซี เอฟ เอฟ มาดริด ซี เอฟ เอฟ ในสเปนไปอยู่ทีมเบฟุตบอลคลับสโมสรใหม่ในสหรัฐอเมริกาค่าตัวเนี่ย แปดแสนหกหมื่น ดอลลาร์หรือว่าประมาณสามสิบล้านบาท
เอางี้ก็ตีว่าไม่ถึงหนึ่งล้านปอนด์อะ
เออ
ค่าตัวไม่ถึงหนึ่งล้านเพราะคนส่วนใหญ่ก็เทียบนักเตะค่าตัวหนึ่งล้านปอนด์
คือสามสิบล้านบาทใช่ไหม
ใช่
เนย์มาร์เนี่ย
โอ้โห
นะฮะถ้าตีเราต้องตีเป็นเราต้องตีเราต้องตีเป็นบาท
ระดับพันล้าน เป็นบาท ครับ
ว่าเออ
ให้ไวนะเวลาจะหมด
เนย์มาร์เนี่ยมัน มันค่าตัว มันค่าตัวถ้า
สองร้อยยี่สิบสองล้านยูโร
ถ้าตีเป็นบาทเนี่ยมันมัน
ครับ มากี่บาท
มันเท่าไหร่ เราจะได้ไอ้นั่นถูก
นะฮะ
เก้าของเนมาเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ผมขอดูก่อนว่าพอตีเป็นเงินเป็นเงินไทยเนี่ย
หลับ นานจัด อ่ะเดี๋ยวเช็คให้เพราะว่าสถิติเดิมเป็นของเคียร่าวอลส์ครับกองกลางอังกฤษ
มัน โอ้ สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม
ใช่หลักพัน
ล้านบาทคือ สามพันห้าร้อย ล้าน
อันนั้น สามพัน อันนี้ สามสิบ
นี่คือ สามสิบ ห่างกันเยอะมาก
ใช่ในฟุตบอลหญิงไม่ค่อยซื้อตัวกันเพราะผมจำได้ว่าเชลซีอ่ะก็เพิ่งซื้อตัวนักเตะในราคาหลักหลักประมาณนี้แหละจากวูฟบวกหลักแสน
ก่อนหน้านี้แพงสุดคือ
แสนปอนด์
สี่แสน ปอนด์เคียร่าวอลส์กองกลางทีมชาติอังกฤษย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง สี่แสน ปอนด์
ครับ
อ่ะก็เป็นเรื่องที่แล้วก็ยังห่างกันระหว่างบอลหญิงกับบอลชายห่างกันเยอะเลยแหละ
ยังห่างพอสมควร ใช่ใช่
ไม่รู้กี่เท่าคราวนี้ควันหลงวาเลนไทน์หน่อย
โอ้โหขอดูหน่อย
เมื่อวานที่ผ่านมา
หวานเจี๊ยบ
แอนชิลีสกอตแคมิสมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด โพสต์เปิดตัวเควินเดียงรมรำว่าคบหากัน จริงๆคู่นี้เนี่ยเขาโดนจับโป๊ะกันมาตั้งนานโดนจับเพียงรุดว่ามักจะเช็คอินอยู่ในที่เดียวกันเป็นประจำแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกันแค่นั้นเอง
อ่าคนก็ไปสอดส่อง แต่วันนี้เมื่อวานนี้
จนเมื่อวานนี้โพสต์เปิดตัวกันใน ไอ จี อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวานแอนชิลีก็ไปเชียร์เควินติดขอบสนามที่แพสเตเดียมในเกมไทยลีกที่ท่าเรือชนะเมืองทอง
เอามีภาพจับด้วย มีภาพจับไปด้วย
สี่สาม โดยมากับน้ำตาลชลิตามิสยูนิเวิร์สปี สองพันสิบหก แอนชิลีก็เคยเป็นอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลและเคยคบหานักกีฬารักบี้ของออสเตรเลียก่อนจะเลิกลาปิดฉากรักสามปีแล้วมาคบหาดูใจกับเควินเดียงรมรำเควินนี่ก็เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนเคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่รุ่นอายุไม่เกินแล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีมาเช่นเดียวกัน ก็หวังว่าเควินเดียงรมรำมีแฟนเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์แล้วเนี่ย
จะ
เควินเดียงรมรำก็คงจะมีกระจิตกระใจเล่นให้กับทีมชาติไทยเพิ่มขึ้น
ในการเล่นทีมชาติ <laughs>
ถ้า ถ้า ลูกโซ่นิโคลัสมิเกลสันเขายังบินข้ามน้ำข้ามทะเลจากเดนมาร์กมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเควินซึ่งหากินอยู่ในประเทศไทยเล่นอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี หวังว่าเวลาเรียกติดทีมชาติคงไม่เจ็บบ่อยๆ
ใช่หวังว่าจะได้มีโอกาสเล่นเพราะเขาเป็นคนนักเตะที่ฝีเท้าดีเพื่อมา
ฝีเท้าดี
support ทางล่าสุดอย่างทัวร์นาเมนต์ล่าสุดไม่มีแบ็กซ้ายแกต้องเอาสันติภาพไปเล่นนะ
อยากอ่ะ อยากให้ผูกพันกับประเทศไทยเพิ่มขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง
พูดจากใจเลย
ครับอยากเห็นเพราะฝีเท้าดีรูปร่างดี
นะครับ เพราะคุณฝีเท้าดีคุณเป็นแบ็คแบบยุโรปที่เราต้องการ
ใช่
คุณคุณลองคิดดูขวาเรามีมิเกลสันซ้ายเรามีคีมเควินดีลมลำเราจะสามารถใช้อุ้มธีราทรบุญมาทันในตำแหน่งอื่นๆได้หรือจะเอาอุ้มเล่นซ้ายหรืออุ้มจะไป
โอ้โหสุดยอด ครับ
invert ได้
ได้หมด
ถ้าเควินรับใช้ชาติเพิ่มอีกคน
ครับ
ฝากไว้ให้คิส
อ่ะไปดูปิดท้ายด้วยเด็กเตะบอลที่ สันดอนนะสันดอนทรายนะเราให้ดูสันดอนนะ
เอ้ย สันดอนอ๋อครับผม
นะฮะถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ใช่นะอยู่ในทางตอนใต้ของอินเดีย
ครับ อ่ะฮะ
ในปอมนานีเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะฮะจำให้คลิปนี้เป็นไวรัส
ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัล ไวรัลสิฮะ
ไวรัลสิครับสถานที่อย่างนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวของเมืองด้วยอ่ะทิ้งท้ายด้วยคลิปนี้เลยนะฮะเอาวันนี้ผมกับคุณโทนลาไปก่อนครับเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ